สวัสดีครับ ผมคำภาพาโชคนะครับ เนาะก็ได้มาหาเซียนเงียบนะครับเนาะว่าโค้งสุดท้ายเซียนเงียบเพิ่นสิเน้นให้ตัวใดนะครับเนาะเน้นย้ำให้ตัวใดไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับแล้วนะครับผม
หนูเอาไปไว้ไหม
มันเป็นยังไงก็ซุ่มนี่คือเฮ็ดเกียงไหมเท่ากับว่าจังซั่น
มันสองฝาก สูตรสองฟังโขง
โอ
สูตรสองพังโขง้
สูตรสองของโค้ง
ว่าไหม
โอ้ยคือหนุ่มเล่าวสาวไทยแท้บัด
เออหวานนี่มันจะได้จังซี่ภาคนี่บ่ได้ไป
อันนี้สูตรใหม่บ่นี่
สูตรใหม่นี่บ่น
เอาเป็นหยังค่อยได้เอาสูตรสูตรนี้มาสูตรเก่าเฮาบ่เอาบ่
บ่ สูตรนั้นมันก็ปล่อยไปแล้วเนี่ยมันอันเลยมันจะซื้อเขาจะตีแล้วไปถามเขา
โอ้โอ
โอ้้
มันอันเนาะ
อืมมานี่เอาไหม
เอาไหมนี่
เออเอาอันอันนี้สูตรผ้าผ้านี้เลขดังบ่นี่สูตรนี่
วันนี้เรียกดัง
อืมเอา
เบิ่งมันมันสิลงตู่บ่
เออเอาลองเบิ่ง
ครับเอาลองเบิ่ง
แปดสอง
ไม่เห็นมาเลย
แปดสามสี่คือเก่าแปดสี่
คือว่ามาถ่ายทั้งผีเห็นไหม
เก้าสอง เก้าสาม
ไปถ่ายจังซี่
เก้าสี่ศูนย์มันก็สิมาศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่นี่สูตรนี่
นี่สูตรนี้คือหลายเถอะ
สิตัดอยู่
โอ้สิตัดอยู่บ่ครับ
บ่ฟาดจักเทีย
โอ้สูตรนี้บ่เคยพลาดเลย
บ่ฟาดย้อนเบิ่งแล้ว
โอ้ยเอาปานนั่นล่ะพ่อจัดลงไปรถ
เสี้ยนเรียกเห็นเขาจะไปเฮ็ดบึดเดียวนี่
อืม
นี่จงเข้าใจ สูตรนี้ที่บ่นี่ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง <laughs> หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนี่เอาเรียกวิ่งมาตัดมันก็เหลือตัวนี้อะเนี่ยนี่
ตัวตัวตัวเอาเอามาแต่ใส่มาตัดมันออกนี่เอาเอาหลักการมาใส่มาตัดมันออก
หืม
เอาหลัก
มันก็เรียกวิ่งเก้าล่างเนี่ย
โอ้
นี่
เอาเลขวิ่งเก้าล่างของสูตรอื่น
เออ
เนาะสูตรที่มันเคยถือดูดูๆนี่
เออวันนี้มันมาเกียดแปดสูตรหนึ่งอันนี้มันมาเก้านี่คันรถเก้าคือออกเกียดแปดรถจะนี่นี่
งวดเนี่ย
เออ
อืม
แล้วมันรถเก้า <laughs> อันนี้มันก็ตัดมาแล้วก็ว่าดับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่
ตัวดับนะ
เออ ตัวนี้ก็ดับนี่เหลือเท่านี้นี่เหลือตัวเดียวนี่
ใช้เลข
นี่
นี่บอกบนหรือล่างนี่
ที่มันดังๆ
โอเลียเลขสองคู่
เออ
มีเก้าหากับศูนย์สาม
เออ
แล้วซุ่มทั้งไตนี่คือคือเอาเลขติดมามาผูกใส่กัน
เก้าสามเก้าสาม เก้าสามว่า
อืม
ใช่ล่ะ
ไงค่ะ เก้าสามจาน
มันเลยเป็นเลขดังเขาบ่ขายนี่
โอ้โอ้เก้าสามโอ้ตาบดีเก้าสามเก้าสาม
เออเก้าสาม
เก้าสามกับศูนย์สามเขาบ่ขายนี่
อืม
ทีนี้เรียกดังจะเอาชุดนี่มานี่
เอาชุดทั้งไหน
นี่ทั้งพี่
โอ้
กระดังอีก
ที่มาเอาตัวนี้ตัวนี้มันก็ดังอยู่แล้วนี่
ครับ
บน
บ้านนี้สิเอาที่บ้านนี่นี่ตัวนี้จบเลยนี่
โอ้มีเลขอยู่ห้าคู่เท่านั้นไอ้สามคู่เท่านั้น
มีตัวนี้บ้านนี่
โอ้ข่อยเป้าโต้นให้เพิ่นใหญ่เว้ยคลิปนี้มันเปลี่ยนจังไดคือเรียนร้อยตัวข่อย
นี่ตัวนี้นี่บ้านนี่
ให้ว่าให้ว่าจับคัดกล่องออกมาแล้วโค้งสุดท้ายนี่ฟันเลยสามหาง
ในตัวนี้ในตัวนี้
บ่ตัดออกอีกบ่
บัว
บ่เศร้าตัดแล้ว
ตัดกับตัวตัวนี้แล้วตัด
โอ้ยอย่าตัดอย่าตัดโอ้ย
เออโอ้ตัวนี้ละสิบหมัน
อืม
ถึงมันจะออกซะนี่
เออเอออย่าตัดต่อเอาสามหางหนึงเนาะเฮ้ย
มีตัวนี้ดิเลขนี่
ถ้าตัวนี้นี่บ่ต้องกลับมันบ่พอ
สามหาง
บ่กลับที่มันมาตามรักมันเลยนี่
บ่กลับเลย อืม
อืม
บ่ได้กลับที่นี่
ตำแหน่งใดตำแหน่งนั้นเนาะพ่อเนาะ
เออบ่ได้กลับจักเสียสูตรนี่
อืม
หาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะ
อืมนี่นี่จักสิออกว่าคอยว่าบนเดี๋ยวนี้นี่ล่างมันมาจั่งซี่นี่
โอ้ชุดนี้เป็นชุดล่าง
นี่
มีเจ็ดแปดกับเจ็ดเจ็ดแปด
อืม
ตัวเดียวตัวนี้
เจ็ดแปดสูตรนี้มันได้เจ็ดกับแปดสูตรนี้มันได้เก้านี่ มันอ่านตัวนี้คันคันรูดเก้านี่คือออกเจ็ดแปดแปดเจ็ดเลยว่าตัวไปนี่
โอ้
นี่
ล่างขึ้นมา
ล่างล่าง
ตัวกันเนี่ยป่ะนี่
งูมี
ว่ามี เอาตัวเน้นๆเลย
อืมคำมันรูดเก้านี่
อืม
นัวเลยเห็นมาเนี่ยคำนวณเบิ่งแล้วมันไล่เบิ่งแล้วนี่เรียกล่างบ่พลาดจักงวด
อืม
วิ่งตัวเดียวนี่นี่ นี่ วิ่งเก้าวิ่งสองวิ่งเก้านี่ <laughs> บ่พลาด
ให้ว่าหลายงวดให้ว่าอย่าอย่าว่าแต่สิบงวด
ใช่ละเลขมัน
เนาะ
เรียกอันบ่หันบ่
เออ
สูตรวิ่งของเซียนเงียบนี่ให้ว่าบ่แต่แต่บ่ว่าแต่สิบงวด ไม่เคยพลาด แต่ว่า
อืม
อันนี้ล่างคือบนนี่คะ
งวดนี้ได้
บนบนให้บนนี่
บน
มันก็บ่แน่นอนนะมัน
อันนี้ล่างอย่างเดียว
อันนี้ล่างนี่
อ๋อ
กลับนี่เด้อคันคันรถเก้าบ่ได้ไปนี่
ของเขียน
อืม
มันสิเป็นตัวนี้รถ
ล่าง
ครับ
ออกตามวันเลยวันอังคารมีเลขตัวนี้
เจ็ดแปดนี่
ของเขียนล่างก็บอกมูว่าอะไร
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่แล้วเนาะ
วันอังคารมันมีเลขกัน มีสาม มีเจ็ดมีแปดมีหนึ่งอยู่ในใต้พี่
ครับ
เคยได้เงินน้ำมันอยู่เลขตัวนี้จักว่าจักปีแล้วมันออก
อืม อืม
เจ็ดแปดนี่มันก็มาออกวันอังคารเนาะ
เอา
ไอ้ตัวนี้เรียก
ตั้งแต่ ตั้งแต่เลขออกนี่เฮาเฮามาทายจักเที่ยแล้วเฮาว่าแล้วก็ได้
สองสาม
สามแล้วบ่อืมเดี๋ยวสิท้าวความให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
เจ็ดหนึ่ง
ว่าชุดแรกเฮามาหาเซียนเงียบนี่เพิ่นปล่อยหยังล่ะชุดที่สองปล่อยหยังล่ะล่าสุดปล่อยหยังเดี๋ยวสิอธิบายสู่ฟัง
ยังมีอยู่ตัวเนาะ
อืม ครับมีอยู่เดี๋ยว
เรื่องที่แรก
ครับมีแต่ที่แรกเดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟังอยู่ใช่ล่ะดิ
มันสิออกใช้เลขดังก็อยู่บ่
ชุดที่แรก มันก็อันใดมันก็เปลี่ยนไปได้เนาะเดี๋ยวสิทวนให้พ่อพี่น้องเบิ่งกระเจียพ่อพี่น้องมักต่องวดบ่คือมักช่วงกลางบ่คือมักช่วงท้ายเฮาก็สิมาอ่าประเมินใส่กันว่าเลขที่ สามครั้งที่มาทายถ้ำเนี่ย มีตัวใดใกล้เคียงกันที่สุด
สองสองแม่นอยู่
สองหรือสาม
สองสอง
สองครั้งเนาะที่มามีสองครั้งเท่านั้นมาบัดนี้เอาเข้ามาทั้งสี่บันเอาบัดนี้อ่าเฮาก็มาเอาต่องวดจากเส้นเงียบนะครับ
ค่ะ
หลังจากเลขออกแล้วแอดก็มาตามต่อให้พ่อพี่น้อง FC ได้รู้จักกับตัวเลขเส้นเงียบ ในส่วนของตัวเลขเส้นเงียบนะครับกับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับงวดที่ฮอดนี่ละอีกมือสองมือนี่เอ่อเลขบนเพิ่นให้มาวิ่งสามล่างวิ่งเก้าครับ บนวิ่งสามล่างวิ่งเก้านะครับเซียนเงียบนะครับอืมจับคู่เด่นนะครับ มีเก้าสามตัวเด่นนะครับ ตัวร่องคือเก้าสี่กับเก้าหกนะครับ แล้วก็ในส่วนชุดบนนะครับก็มีสามศูนย์สองห้าอ่าแล้วก็สี่ศูนย์สองสี่แต่ว่าตัวเด่นของเลขบนก็คือมีหาสามกับสองสามอืมนี่ครับ ในส่วนเลขดับนะครับ ดับบนดับสี่นะครับ ดับล่างดับหกนะครับ นี่ก็คือตองวดอืมในส่วนของเลขตองวดของเสี้ยนเงียบบาดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งอะโค้งสุดท้ายเราอยู่ไสล่ะเลขเราน่ะเออมาโค้งสุดท้ายมาที่เขียนไว้แล้วเออมาเว้าสู่ FC เฮาฟัง
ดวงสีงามๆพุ่น
อ่าที่ได้สีเสียก็อยู่บาทนี่ล่ะพ่อให้พี่น้องก็อยู่โค้งสุดท้ายนี่ล่ะให้เฮาก็ได้ อืม
จักจิตก็มาเว้ากันอยู่วัน
ครับผมอันนี้เป็นโค้งสุดท้ายเด้อพ่อพี่น้องเด้อโค้งสุดท้ายของเซียนเงียบนะครับมือนี่นี่ คือวันที่เอ่อสามสิบเนาะ
แม่นค่ะสามสิบ
วันนี้วันที่สามสิบกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าอีกสองวันเลขออกครับ อีกมือเดียวแล้วไปมือที่สองก็คือเลขออก
นี่
เออซึ่งเซียนเงียบก็บอกว่าสิผ้านี้เลขดังวันสั้นมันสิกล้าออกอยู่บ่เลขดังงวดสิมานี่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยผ้านี้เลขดัง อันนี้คือเป็นสูตรเพื่อนะครับ เพื่อใจไว้ก่อนเขาเอิ้นว่าคันเพ่งเขาว่ายังสั่นอืม ในส่วนของเพิ่นก็ยังมั่นใจเลขติดเก้าอยู่นะครับ ในส่วนเลขติดเก้าเพิ่นก็ให้มาเก้าสามศูนย์สามแล้วก็เจ็ดเก้านี่ครับ แล้วก็มีมีชุดบนที่ให้มานี่ก็เป็นอ่าถ้าสมมติว่าจะมานะครับ ก็คือมีหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งอ่า แล้วก็ละล่างให้มาเม็ดเดียวคือเจ็ดแปดอันเก้าสามศูนย์สามเจ็ดเก้านี่ผมก็งงคือกันว่าคืออีหยังมันแม่นหยังปะ
นี่เรียกมันอันเนี่ยเรียกบ่เอา
โอ
เด็กบ่เอา
้
เรียกดังมาทับพวดเนี่ย
ก็เลยเปลี่ยน
เลยบ่เอา
โอ
เราเราก็เลย
้อ่ากระเทีย FC มากเนาะอันนี้เขาก็เขียนไว้ให้
หนี้นี้เลขดัง
แต่ว่าจะลืมนั่นล่ะ
เบิ่ง อืม
นี่นี่เรียกดังซื่อๆเนี่ยมันก็มีสูตรหนึ่ง
โอ้ อันหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งคือหนีเลขดัง
นี่เรียกดังกับเกตแปดเนี่ย
อ่า แต่แต่ว่าเลขอันนี่เลขอันแล้วนี่คือเก้าสามศูนย์สามกับเจ็ดเก้า
มันซื้อบ่ได้ดอกเนี่ยมันซื้อบ่ได้ดอกเนี่ย
ซื้อบ่ได้แล้ว
ก็จะตีเจ้ามือ
เจ็ดแปดที่ซื้อได้บ่ล่ะที่นี่
มันบ่ดังเด้
เจ็ดแปดไม่ดัง ถ้าสีนี้หนีมาตัวนี้ท่านที่เลข
เออนี่มาตัวนี้กับนี่
ครับ
กับเจ็ดหนึ่งนี่
แต่ทีนี้หนีมาตัวนี้ เพราะฉะนั้นอันคลิปนี้เขาก็นำเสนอให้เอาไปวิเคราะห์เบิ้ง เออคันผู้ใดมีความคิดเห็นต่างจังไดให้จังไดก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะก็ถือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในด้านตัวเลข ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานไม่มีใครทราบแน่นอนว่าเลขสิออกตัวใดเออเพราะเพราะฉะนั้นก็พยายามอย่าโดดซักเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ให้วิเคราะห์ดีๆใส่ความระมัดระวังก่อนสิลงทุนนะครับอ่ามีเลขดังก็เขียนให้เบื้องแล้ว เลขอั้นก็เขียนให้เบื้องแล้วนะครับอ่าก็คือเก้าสามศูนย์สามเจ็ดเก้านี่คือซื้อบ่ได้ละเออมีเลขกันมาดิไอ้เลข เลขนี้เลขดังอะนะอ่าเพื่อนให้มากก็คือห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งอันนี้ก็ชอบก็จัดครับขัดกับพานเด้อพ่อพี่น้องเด้อตั้งช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น นี่ข้อสำคัญนี่มีเลขดังอ่าเลขกลางวันต่อไปเลขกลางเม็ดเดียวคือเจ็ดแปดนี่แหละนี่นี่น่าสนใจมากเลย เลขตัวนี้นะครับ ซึ่งแต่ละงวดเราสิตัดสี่หางนะครับ แต่ว่างวดนี้เรามั่นใจว่าคันนี้ตัวนี้มาตัวนี้แน่นอนเจ็ดแปดเม็ดเดียวแข็งๆอ่าขันมากกระจัดครับพ่อแม่พี่น้องครับอืมถือพิษเป็นเรื่องธรรมดา คนมักเลขเป็นทั้งสี่ตัวครับเอ่อมาแบ่งปันกันผู้ใดมีความคิดเห็นจังไดก็ว่ากันไปคอมเมนต์ใต้คลิปมาเอ่อได้เลขดีเลขเด็ดเลขดังมาใส่กับคอมเมนต์ใต้คลิปมาว่ามาจากไสมาจังไดมาแบ่งปันแนวทางกันอืม
ที่การรับโทรศัพท์
อืม เอาเอาสั้นตัวเนาะอืมเอาชัดชัดเจนครับ
ค่ะจังไดก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะคะเด้อคุณพ่อเซียนเงียบ
มาแต่ภาคใต้มันก็มีเนาะ
ครับ
ครับ
อืม
ครับผมพี่น้องลุงปานา FC สุภคุณทางไกลทางไกลนะครับเนาะอ่านี่ครับเสียนเงียบคนเน้นมาตัวนี้แหละครับ ชัดปะเนาะครับเนี่ยครับนี่ชัดเจนนะครับเนาะนี่อืมเสียนเงียบเพิ่นให้มานี่แบบนี้เลยครับ นี่เรียกดังมาสั่นว่าอ่านี่ครับ ชัดเจนนะครับเนาะขอบบุญขอบคุณ FC สุภสุคนลุงปานาอานะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางแอดเองนะครับเนาะทางช่องเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะคลิปหน้าจังพอกันไหมนะครับเนาะสวัสดีครับ